เด็กมีปัญหา ไปไม่ได้เลยเธอปล่อยไปต้องเพลอเพลอเพลอไปรัก
เฮ้ยเอาอะไรวะตื่นตื่นแล้ว เฮ้ยช่วยทำงานหน่อยดิ
อุ้ยอะไรของมึงวะเนี่ย
ตื่น เอ้ยช่วยทำงานหน่อยแป๊บนึงแป๊บนึงตื่นแล้วดิ
ทำงานอะไรอู้
เดี๋ยวรายงานไม่เสร็จเลยช่วยหน่อย ลุกดี
กูจะนอน
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
อู้
เร็ว ตื่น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  ลุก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 
รายงานอะไรวะ
รายงานข้ายังไม่เสร็จเลยไม่เรื่อง
งานอะไร
มาตรการทางปกครองยังไม่ทำเลย ช่วยหน่อยดิได้ A มาไม่ใช่เหรอมหาชนอ่ะฮะแล้วทำไมหนูไม่ได้ A อ่ะช่วยหน่อยดิ เดี๋ยว
เอองั้นเธอก็ช่วยวะ
ไปไปดู
เดี๋ยวกูพามึงไปพบท่านอาจารย์สุวิทย์สกิจตลิ่งแล้วกัน
ที่ไหนวะ
เออเดี๋ยวกูพามึงไปไป
ไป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 
สวัสดีครับท่านสุวิทย์
อ่าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เฮ้ย
ครับครับสวัสดีครับ
เฮ้ยนี่ท่านสุวิทย์สกิจตลิ่ง
ครับครับ
นี่จะบอกให้ ที่ข้าได้กฎหมายรัฐธรรมนูญกับกฎหมายมหาชนได้เอมาเนี่ยก็เพราะท่านนี่แหละ
หมดตัวได้ครับท่านครับ
นั่งก่อนครับนั่งก่อนครับนั่งก่อน มีอะไรก็ว่ามาเลย ว่าไง
เดินมา
ว่าไงมา
ครับผม
มีเรื่องอะไรล่ะมีอะไรจะถามมีอะไรจะปรึกษา
คือว่าครับตอนนี้ผมกำลังทำรายงานอยู่ครับต้องการจะสอบถามเกี่ยวกับ ข้อมูลเกี่ยวกับมาตรการบังคับทางปกครองอะครับผม
ครับครับอยากรู้เรื่องอะไรครับ
ที่ เรื่องหลักการสำคัญนะครับว่ามีอะไรบ้างจะเอาไปใช้ในรายงานนะครับ
อืมครับครับ
พอจะทราบไหมครับ
อ๋อครับเดี๋ยวหาให้ได้ได้ได้ครับได้ได้หลักการสำคัญของการบังคับทางปกครองนะครับมีหลักเกณฑ์อยู่3ประการ
ครับผมครับ
นะครับหลักๆประการที่1หลักการแห่งความสมเหตุสมผลซึ่งตามพระราชบัญญัติว่าด้วยวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง 2539 มาตรา 56 วรรค 2 ได้วางหลักเกณฑ์ไว้ว่าให้ใช้มาตรการบังคับปกครองเพียงเท่าที่จำเป็น เพื่อบรรลุตามวัตถุประสงค์โดยกระทบกระเทือนถึงสิทธิผู้อยู่ในบังคับน้อยที่สุดนะครับนี่คือหลักเกณฑ์ประการที่1หลักการแห่งความสมเหตุสมผลประการที่2หลักการบังคับทางปกครองเพียงเท่าที่จำเป็นก็คือเพื่อให้บรรลุตามวัตถุประสงค์เช่น เจ้าหน้าที่ออกคำสั่งให้ ใช้เงินและปรากฏว่าไม่ใช้ไอ้กรณีเช่นนี้กฎหมายให้อำนาจเจ้าหน้าที่จะนำยึดหรือยัดทรัพย์สินเพื่อนำออกขายทอดตลาดได้ซึ่งการนำยึดหรือยัดทรัพย์สินนั้นก็ต้องเป็นไปตามหลักการทางบังคับทางปกครองก็คือเป็นไปตามหลักเพื่อความ เพียงที่จำเป็น นั่นก็หมายความว่าเช่นตัวอย่างนะครับ เช่นข้าราชการเนี่ย มีคำสั่งทางปกครองให้ ชดใช้เงินจำนวนหนึ่ง200,000 บาทอย่างนี้เป็นต้นปรากฏว่าเขาไม่ชดใช้ กรณีเช่นนี้ถ้าเขามีบ้านหนึ่งหลังราคา1 ล้านบาทมีรถยนต์1คัน 200,000 บาท นะครับ ไอ้กรณีเช่นนี้ เจ้าที่ก็ต้องนำยึดหรือยัดทรัพย์สิน ที่มีราคามูลค่า สมเหตุสมผลกับที่ให้ชดใช้เงิน นะครับก็คือบังคับเอากับรถยนต์ จำนวนราคา 200,000 บาทหากไปบังคับเอากับ บ้าน ผู้ถูกยึด บ้านนั้นก็อาจจะเสียหายได้มันอาจจะขัดกับหลักของ การบังคับปกครองเพียงที่จะเป็นนะครับเพราะฉะนั้นสรุปได้ว่า เจ้าหน้าที่ก็ต้องนำยึดเพียงที่จะเป็นซึ่งเป็นไปตามหลักการบังคับทางปกครองเพียงที่จะเป็นครับผมและประการที่3หลักการแห่งความชัดเจนและแน่นอนนั่นหมายความว่าการออกคำสั่งปกครองการบังคับปกครองนั้นจะต้องมีความชัดเจนและแน่นอน
ขอบคุณนะครับสำหรับข้อมูลถ้าเกิดผมไม่ได้ท่านเนี่ยผมไม่รู้จะไปหาข้อมูลที่ไหนแล้วเนี่ย ครับผมขอบคุณมากจริงนะครับผมครับเดี๋ยวผมกับเพื่อนขอตัวกลับก่อนนะครับ
ครับ ครับครับเอาเชิญดี
ครับ
มีอะไรก็มาหาได้นะครับ
ครับผมได้ครับครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับครับสวัสดีครับ ได้ข้อมูลมาแล้วอ่ะไปหาอะไรกินดีกว่าว่า
เอาไปดิ
ร้านไหนดีวะ
<laughs> หนิงนาวเป็นไง
เอาดีเอาดี เฮ้ยลืมว่า ลืมถามอ่ะลืมถามตาสุวิทย์อ่ะเรื่องผลบังคับคดีทางปกครองอ่ะกลับไปถามใหม่อีกรอบได้เปล่า
มึงไม่ถามให้หมดวะโอ้โห
ลืมอ่ะขอโทษนะขอโทษ
ไปไปไป
ป้าป้า
เอาไงล่ะ
รบกวนอีกครั้งนึงครับท่าน
อ๋อนั่งนั่งก่อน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  กินส้มตำด้วยกันก่อนนะ
ครับครับตามสบายครับผม
โอ้โหสุดยอดเนี่ยส้มตำร้านนี้โอ้โหมันได้ใจจริงนะ
ครับ
ชอบหรือชอบชอบจริง
กลิ่นปลาร้าแรงมากเลยนะครับ
โอ้โหสุดยอดแล้วว่าไงล่ะ
คือว่าผมลืมถามเรื่องสำคัญท่านไปอีกเรื่องหนึ่งอะครับผม
ครับครับ
ก็คือเรื่อง ผลบังคับทางปกครองอะครับ
ครับ
ผมลืมถามไปผมอยากรู้ว่ามันมีหลักการยังไงบ้างอะครับผม
อ๋อครับครับผลบังคับของคำสั่งทางปกครองนะครับมีหลักการอยู่2ประการสำคัญนะครับการที่1คำสั่งทางปกครองนั้นมีผลในตรงตามกฎหมายการที่2คำสั่งทางปกครองนั้นต้องการให้เกิดผลทางกายภาพ เราดูรายละเอียดกันนะครับประการที่1คำสั่งทางปกครอง เกิดผลโดยตรงตามกฎหมายเช่น การออกคำสั่งอนุญาตให้ตั้งโรงงานคำสั่งอนุญาตเปิดโรงแรมคำสั่งอนุญาตเปิดสถานบริการ การแต่งตั้งข้าราชการซึ่งคำสั่งเหล่านี้นะครับ เป็นคำสั่งที่เกิดผลตามกฎหมายทันทีโดยไม่ต้องกระทำการใดๆต่อไปอีก ซึ่งผลของคำสั่งนี้ก็อาจทำให้เกิดสิทธิ์หรือจำกัดหรือทำลายสิทธิ์ก็ได้ที่บอกว่าเกิดสิทธิ์เช่นคำสั่งอนุญาตคำสั่งแต่งตั้งข้าราชการนี้ก็ทำให้เกิดสิทธิ์ของบุคคลนั้นขึ้นมานะครับ การขออนุญาตจึงทำให้เกิดสิทธิ์ตามกฎหมาย ที่บอกว่า ทำลายหรือจำกัดสิทธินั้นก็เช่นการถูกปลดออกจากตำแหน่ง เขามีตำแหน่งอยู่แล้วมีหน้าที่อยู่แล้วตามกฎหมายแต่ออกคำสั่งนี้ไป ก็ทำให้หมดอำนาจหน้าที่คือเป็นการทำลายสิทธิ์ของนั่นเองนะครับ ส่วนผลบังคับคำสั่งทางปกครองประการที่2คือคำสั่งทางปกครองต้องการให้เกิดผลทางกายภาพ ก็คือคำสั่งที่ต้องการให้กระทำการหรือไม่ทำการอย่างใดๆถ้าฝ่าฝืนแล้วเนี่ย ก็จะใช้มาตรการบังคับทางปกครองก็ได้แก่การให้ใช้เงินการกระทำการให้กระทำการหรือไม่กระทำการอย่างใดๆนะครับ
ครับขอบคุณมากนะครับสำหรับข้อมูลโอ้โหขอบคุณมากจริงๆครับท่าน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ครับครับ
ครับครับ
ครับ
ส้มตำไม่ค่อยอร่อยเลยนะครับท่าน มันหวานไปครับ
หวานนะ
ผมขอตัวกลับก่อนนะครับ
กลับแล้วเหรอ
กลับแล้วครับผมครับ
งั้นโชคดีโชคดีครับครับครับ
โอเคครับ ครับครับครับผม
ครับ ส้มตำ ดูใส ดูใส หมดเลย
เฮ้ยลืมอีกแล้วว่ะ ลืมถามดรสุวิทย์เรื่องสำคัญไปอ่ะ
เฮ้ยเรื่องอะไรวะ
เฮ้ยเรื่องลักษณะมาตรการทางปกครองอ่ะลืม มันสำคัญมากเลยนะเว้ย
โอ้โหเหนื่อยนะเว้ยเดินไปเดินมาเนี่ย
ขอโทษขอโทษได้ยินไหม
โอ้โห
เออไปได้เปล่าไปอีกรอบนะ
เอ้ยไปก็ไปไงเราก็เพื่อนกัน
โอ้ยซึ้งใจอ่ะโอ้ย
เออไป
หืม
เอาไหม เอาไหม เอาเท่าไหร่
ขอโทษครับที่มารบกวน
เอาคือลงไป
คือว่ามีเรื่องจะถามเรื่องสุดท้ายแล้วครับผม
เอานั่งก่อนนะ
รบกวนหน่อยนะครับ
ไม่มีอะไรหรอก
ก็คือ อยากจะถามเกี่ยวกับเรื่องลักษณะของมาตรการบังคับทางปกครองอะครับผม
ครับ
ว่ามันมีความหมายยังไงและมันเป็นยังไงครับ
ครับ ลักษณะของมาตรการบังคับทางปกครองนะครับมี2ประการกรณีที่1กรณีคำสั่งทางปกครองให้ผู้ใดชำระเงินวิธีในการยึดอายัดทรัพย์สินเพื่อนำออกขายทอดตลาดนั้นก็คือนำกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาใช้บังคับโดยอนุโลมนะครับซึ่งการยึดและอายัดทรัพย์สินนั้น ไม่ได้มีเพียงกฎหมายกลางเท่านั้นที่กำหนดไว้โดยเฉพาะแต่ก็ยังมีกฎหมายอีกหลายฉบับ ที่กำหนดถึงวิธีการไว้โดยเฉพาะเช่นพระราชบัญญัติภาษีโรงเรือนและที่ดินพ.ศ. 2475 มาตรา 44 พระราชบัญญัติบำรุงท้องที่พ.ศ. 2508 มาตรา 41 ประมวลกฎหมายรัษฎากรมาตรา 12 พระราชบัญญัติภาษีสรรพสามิตพ.ศ. 2527 มาตรา 140 พระราชบัญญัติเงินทดแทนพ.ศ. 2537 มาตรา 47 พระราชบัญญัติประกันสังคมพ.ศ.
133 มาตรา 50 นะครับ ซึ่งโดยสรุปแล้วเนี่ยก็คือมีกฎหมายหลายฉบับที่กำหนดมาตรการไว้โดยเฉพาะ หากกฎหมายเฉพาะไม่ได้กำหนดวิธีการเอาไว้ ก็ต้องเอากฎหมายกลางมาใช้บังคับนะครับ ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยกฎหมายเหล่านี้ จะกำหนดให้เอาประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาใช้บังคับโดยอนุโลมครับ ต่อไปก็มาดูกรณีตัวอย่างกันครับ